ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปก่อนแล้วนะ เออจะบอกให้ทุกคนฟังว่าพรุ่งนี้ เปิดกล้องค่ะพรหมลิขิตนะคะ จะได้เริ่มแล้ว ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะรีบไปอ่านบทแล้วก็ไปพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะได้เปิดกล้องแล้ว ตื่นเต้นมาก ขอกำลังใจให้เบลด้วยนะคะทุกคน ยังไงแบบจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ ยังไงไปก่อนนะคะ วันนี้ฝากด้วยนะทุกค
เขาว่าต้องไปอาบน้ำและอ่านบทค่ะ
น ใช่แล้วค่ะ บทเยอะมากด้วย เข้ากับ
พุตานนะ
มีทั้งพุดตานทั้งคุณหญิงการะเกดค่ะ
ใช่พุตานจะต้องไปอ่านบทค่ะเดี๋ยวพุตานจะตุ๊บเอาค่ะ
อืม ขอตัวก่อนนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย